สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง 1 ถึง 16 มีนาคม 2565 วันนี้ดวงของคนวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาให้ไพ่ยิปซีจงเป็นคำตอบนะคะ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้กันนะ ใครแชร์ขอให้รวย ใครแชร์ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่และสำเร็จสมหวังดังใจในสิ่งที่ปรารถนา ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มานะคะ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาท กติกาง่ายๆ โอนเงินแล้วส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามมาได้เลย เดี๋ยวส้มมะจะตอบให้ ใครอยากโทรคุย 20 นาทีราคาเริ่มต้น 299 บาทเหมือนเดิมมีนะคิวว่างวันต่อวันเช็คได้ ใครอยากได้วอลเปเปอร์ lock screen มือถือเสริมดวงก็ 239 บาทนะ เช็คกันวันต่อวันได้เลย ทำให้วันต่อวันไม่ต้องรอนานแล้วนะจ๊ะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนวันพฤหัสบดี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันอยู่ตรงนี้ส่งพลังบวกนะ อะไรที่ดีอะไรที่ต้องเฝ้าระมัดระวังก็เอาคำแนะนำไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ คนวันพฤหัสช่วงนี้กังวลนะ มีเรื่องให้กังวลแน่นอน ไพ่เนี่ย ความกังวลชัดเจนมาก โดดเด่นมาก อึดอัดกับเรื่องอะไรนะ อึดอัดกับเรื่องอะไร ถูกจำกัด ถูกตีกรอบ ไม่มีความสุข หรือบางครั้งเนี่ยไม่ happy กับชีวิตประจำวัน ไม่ happy กับความรัก หรือไม่ happy กับงานที่ทำ มีความคิดเยอะ มีความคิดมาก มีความคาดหวัง มีความสับสน มีความกังวล มีความฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือหยุดคิดให้ได้ก่อน หยุดคิดฟุ้งซ่านแล้วถามตัวเองก่อนว่าชีวิตทุกวันนี้ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเปล่า ถ้าชีวิตทุกวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็ออกไปหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ ขอแค่คุณมีความชัดเจน ย้ำเลยนะว่าขอแค่คุณมีความชัดเจน ไพ่ใบนี้คือการเดินทาง การเริ่มต้นใหม่ การค้นหาความฝัน สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ 8ถ้วยมองว่าดีไหม มันดี แต่มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่คุณตามหา และอาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ อาจจะยังไม่ใช่ชีวิตของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปลดปล่อยพันธนาการ ถามใจตัวเองให้แน่ ถ้าอึดอัด ถ้าไม่มีความสุข แล้วอะไรคือความสุขของคุณ ตอบคำถามตัวเองให้ได้ เพราะไม่มีใครรู้ใจคุณเท่ากับตัวคุณอีกแล้ว อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลยนะ 1 ไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ การเดินทางครั้งใหม่ งานตรงนั้นงานที่หวังงานที่อยากได้มีโอกาสจะได้มีโอกาสจะสำเร็จหรือใครที่พยายามลงทุนลงแรงทำอะไรไปก่อนหน้านี้คุณมีโอกาสได้งานตรงนั้นได้ทำตรงนั้นหรือสิ่งที่ทำไปเนี่ยมีโอกาสผลิดอกออกผลได้เงินได้คืนทุนได้ผลกำไรอีกนัยยะหนึ่งหมายถึงสิ่งที่ตั้งเป้าไว้เข้าเป้าตอบโจทย์และได้รับชัยชนะใครอยากสอบอะไรสอบได้เลยใครอยากจะไปสมัครงานที่ไหนไปได้เลยน้องๆหนูๆอยากเรียนคณะอะไรถามใจตัวเองให้แน่อยากเรียนอะไรเรียนลุยได้เลยอย่ามัวแต่กลัวอย่ามัวแต่กังวล แล้วจงเคารพในกฎของการกระทำ The Judgment เป็นไพ่คำพิพากษาทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นคิดดีพูดดีทำดีตั้งใจดีประกาศผลออกมายังไงก็ได้รับข่าวดีแน่ๆช่วงนี้ใครจะจับผิดคุณใครจะเพ่งเล็งคุณช่างเขาตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีอย่าให้ใครมาว่าอย่าให้ใครมาถูกกล่าวหาว่าคุณทำไม่ดีคุณทำไม่รอบคอบจงทำงานของเราให้ดีใครเพ่งเล็งช่างมันทำให้มันได้เห็นว่าฉันทำได้และฉันทำสำเร็จสนใจเฉพาะเรื่องของเราก็พอส่วนในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ย เรื่องธุรกิจเนี่ย โดยรวมไม่ห่วงนะแต่ห่วงคนที่ไม่ได้ทำคนเดียว คนที่มีหุ้นส่วนต้องระมัดระวัง มันจะมีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง มันจะมีเรื่องของการถูกกล่าวหา บางอย่างเนี่ยส่วนแบ่งหรือผลประโยชน์ไม่ลงตัวอันนี้ต้องดูดีๆอันนี้รวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคนวันพฤหัสบดีเนี่ยเรื่องการเงินอย่าไว้ใจใครมากเซ็นค้ำประกันให้ใครไม่เอาเอาเครดิตของตัวเองไปเสี่ยงไม่เอาแล้วก็รอบคอบในเรื่องของธุรกิจธุรกรรมหรือเอกสารสัญญาไม่งั้นจะกลายเป็นว่าจะต้องมาทุกข์ใจช่วงนี้ถ้าไม่สบายใจเดินทางได้นะบางคนอยากจะไปชายทะเลบางคนอยากจะไปเที่ยวเกาะอยากจะไปเที่ยวใต้หรือไปทะเลตะวันออกไปได้เลยค่ะช่วงนี้พฤติกรรมการใช้เงินเนี่ยค่อนข้างที่จะแปรผันตรงกับตัวคุณ ไพ่ The Judgment บอกว่า ขยันมากได้เงินมากขยันน้อยได้เงินน้อยแล้วถ้ารู้จักประหยัดอดออมยังไงเงินก็เหลือแต่ถ้าจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ บางครั้งก็พูดยาก บางคนเงินค่อนข้างตึงๆนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆ โชคลาภมากับสัตว์สี่เท้าเพราะฉะนั้นเสริมดวงด้วยการให้ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์หรือบางคนปล่อยกบปล่อยปลาปล่อยหอยขมก็ได้หรือใครที่ไปทำบุญลงศพเห็นไหม ช่วงนี้นะ ใครไปทำบุญลงศพดูใบอนุโมทนาบัตรนะที่ศาลเจ้าหรือมูลนิธิเขาจะมีใบเลขบินเลขใบที่ใบเสร็จนะเอามาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะ ความรัก คนโสดไม่แฮปปี้เลย คิดถึงคนเก่าๆ หรือยังเศร้า ยังเป็นทุกข์ ยังกังวล ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจได้เมื่อไหร่ คุณมีโอกาสได้เจอนะ ถ้าคุณพร้อมเปิดใจ คุณมีโอกาสได้เจอและแรกพบ คนโสดวันพฤหัสบดี คุณพร้อมหรือยังที่จะรักใครจริงๆจังๆสักคนหนึ่ง เลิกเป็นทุกข์ เลิกเศร้า เลิกกังวลนะคะ อย่าไปถูปิดตาตัวเอง รักตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองได้มีความสุข เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนที่ดี ในกรณีคนมีคู่มีแฟน คนมีคู่มีแฟนเนี่ยต้องถามตรงๆว่ามีอะไรต้องเคลียร์กันไหม อึดอัดเรื่องอะไร แฟนไม่ใส่ใจหรอ แฟนจับผิดหรอ หรือแฟนไม่มีเวลาให้เลย ทำไมความรักของคุณมันดูเป็นทุกข์ๆใจ มีความอึดอัดใจยังไงไม่รู้อะ มีเรื่องอะไรต้องพูด มีเรื่องอะไรต้องบอก มีเรื่องอะไรต้องเคลียร์ก็เคลียร์กันซะ อย่ามัวแต่คิดไปเอง คิดไปเองก็กังวลก็สับสนก็ฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรก็พูดออกมาค่ะ พูดออกมาถึงแม้ว่ามันจะเป็นดาบสองคมก็ตามแต่มันก็จบอะ จบแบบจบสวยๆ ก็คือจบแบบมาเริ่มต้นกันใหม่เคลียร์ใจกันได้ เพราะว่าหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันได้ไปต่อ แต่ถ้าจบแบบไม่สวยก็คือเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ ก็แค่แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรั้น ไม่ต้องเสียเวลา โอเคปะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ภูมิแพ้เรื้อรัง โรคเก่าๆจะกลับมากำเริบ แล้วช่วงนี้ใครที่เครียด ไมเกรนจะกำเริบ มีปัญหาสายตาร่วมด้วย แล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเนื้องอกหรือซีสต์ภายในช่องท้อง ส่วนคุณผู้หญิงระมัดระวังเรื่องของอาการตกขาวนะ บอกไปแล้วทำบุญลงศพได้ ทำบุญที่เกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์ได้ ไหว้พระแม่ลักษมีหรือไหว้พระแม่กาลีขอพรสักหน่อย แล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย อย่ากังวล อย่าทุกข์ใจ อยากจะถามอะไรทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ ดูดวงส่วนตัวด้วยกัน 1 คำถามก็แค่ 39 บาทนะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ